Modify Ink สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัว MD Jet 60 เซตนะครับ เป็นเครื่องนำเข้า DFT DTF แต่ว่าวันนี้เราจะอยู่กับการตั้งค่ากล่อง control ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทาง Modify Ink คิดค้นขึ้นมาสำหรับการล้างหัวพิมพ์ของเครื่องนำเข้าตระกูล DX ตัวตระกูล i32 หรือว่า 4720 นะครับ กล่องนี้มีไว้ทำไมแล้วก็ประโยชน์แบบไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวกล่องนี้เป็นตัวตั้งหน่วงเวลาสำหรับที่เราจะล้างหัวพิมพ์เมื่อเราไม่อยู่บ้าน เราหยุดใช้งานเป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็กังวลว่าหมึกจะไม่เดินผ่านระบบที่หัวพิมพ์ทำให้หัวพิมพ์ตัน กองที่ damper ตัน ตัวน้ำหมึกเกาะขอบสายแล้วก็ตันในระบบอย่างนั้นนะครับ กล่องตัวนี้สามารถตั้งหน่วงเวลาได้ตั้งแต่ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง ซึ่งสามารถล้างหัวพิมพ์ได้นะครับ ก็พยายามจะทำให้ลิ้นไม่แข็งนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็แข็งนะครับ เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ที่ 16 วิ เครื่องก็จะทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ถามว่าแล้วเครื่องหน้าตาแบบไหนที่ทำได้ ก็เป็นเครื่องที่มีปุ่มกดหน้าแปลนเครื่องแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องที่เหมือนในวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะทำวงจรเข้าไปกดตัวล้างหัวพิมพ์ได้นะครับ อันนี้เครื่องก็ขึ้น cleaning ที่ตัวเครื่องพิมพ์นะครับ แน่นอนครับว่าระบบนี้เราต้องเปิดไฟเลี้ยงเครื่องนะครับ เพื่อจะตั้งหน่วงเวลาให้เครื่องทำงานนะครับ เราก็ต้องแลกกันระหว่าง ถ้าเราไม่อยู่แล้วหัวพิมพ์ตัน กับเรายอมเปลืองค่าไฟนะครับ ให้หัวพิมพ์มันทำงานตามเวลาที่เรากำหนดนะครับ ก็ต้องตัดสินใจหรือว่าอันไหนที่มัน safe กว่ากันนะครับ ในยุคเวลานี้นะครับ ตัวกล่องก็ใช้ไม่ยากนะครับ ตัวกล่องนี้เป็นตัว prototype นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นก่อนนะครับ ยังไม่ใช่เป็นตัวจริงที่เราจะโมเข้าไปกับตัว MD Jet ของเรานะครับ นี่ก็เราลองมาทดสอบดูว่าการใช้งานจะเสถียรไหมนะครับ กับเครื่องจีนที่เป็นพวกเครื่อง Jet นำเข้านะครับ ปุ่มการตั้งค่ามีอยู่ 3 ปุ่มง่ายๆครับ เหมือนนาฬิการุ่นดิจิตอลรุ่นโบราณนะครับ ตัวแรกก็บวกลบ ตัวกลางตัวแรกก็บวก ตัวกลางก็ลบ ตัวริมสุดก็เลื่อนการตั้งค่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายคือค่าสุดท้ายว่าเราโอเค มันก็จะวนมาถึงการตั้งค่าที่เราต้องการนะครับ นี่ครับ ครับก็เป็นกล่อง control ให้เราใช้ cleaning เวลาที่เราไม่อยู่นะครับ เราหยุดใช้เครื่องนานๆอย่างที่แจ้งนะครับว่าเป็นกล่องตัวอย่างเฉยๆนะครับ เอาไว้ตัวจริงเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเป็นรุ่น B3 อะไรมากขึ้น เราจะทำออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ